สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ GeoGebra Thailand นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นการสร้างสื่อการสอนเรื่องเศษส่วนนะครับที่มีตัวส่วนเท่ากันนะครับโดยใช้โปรแกรม Sequence นะครับคำสั่ง Sequence ไม่ใช่โปรแกรม Sequence คำสั่ง Sequence คำสั่ง Sequence นี่ก็เป็นคำสั่งพื้นฐานนะครับซึ่งผมก็ได้เขียนนะครับเป็นบทความลงในวารสารนิตยสารสสวทนะครับตรงนี้นะครับเข้าไปดูได้นะครับ emagazine.ipst.ac.th นะครับตรงนี้นะครับในเล่มที่ตรงนี้ครับเล่มที่212นะครับอันนี้ก็จะดูได้ทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะครับก็เราก็ดูออนไลน์ได้นะครับดูก่อนนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับดูสารบัญเลยนะครับตรงนี้ครับรอบรู้เรื่องเทคโนโลยีนะครับคำสั่ง sequence ในโปรแกรม GeoGebra นะครับตรงนี้ปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นการสอนนะครับการสอนเกี่ยวกับการใช้คำสั่ง sequence เบื้องต้นนะครับว่าใช้งานยังไงมีคำสั่งอะไรบ้างที่ใช้ควบคู่กันได้นะครับทำในรูปแบบ list นะครับหรือว่าในรูปแบบที่เป็นตัวที่เป็นเลขาคณิตในรูปเลขาคณิตแบบนี้ก็ได้นะครับวันนี้มาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับผมก็จะสร้างนะครับตัวที่เป็นสไลเดอร์ก่อนครับเริ่มเลยนะครับสไลเดอร์ W เท่ากับนะครับเอาจาก0ถึง5แล้วกันนะครับแล้วก็สไลเดอร์ตัวที่2คือ h นะครับเอาความกว้างกับความยาวก่อนนะครับหรือความกว้างกับความสูงนะครับแล้วก็มีจุด1จุดนะครับเป็น point นะครับตรงนี้เป้าหมายของผมก็คือผมจะสร้างรูปสี่เหลี่ยมนะครับรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับโดยความกว้างนะครับเท่ากับ W ความสูงเท่ากับ h ตรงนี้นะครับผมก็ใช้นะครับคำสั่ง polygon นะครับ polygon นะครับเดี๋ยวขอซูมนิดนึงนะครับกลัวทุกท่านไม่เห็น Polygon ครับ นี่นะครับ Polygon ตัวแรกนะครับ เริ่มที่จุด A จุดถัดไปจะออกมาตรงนี้ครับ ก็จะเป็น A บวก W 0 นะครับ A บวก ในวงเล็บ W กับ 0 นะครับ ยังไงครับ ออกมาแล้ว ต่อไปก็จะให้ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ให้ขึ้นมานี้ก็จะเป็น คอมมาก่อนนะครับ A บวก WH นะครับ มาแล้ว ตัวสุดท้ายนะครับ จะมาตรงนี้ ครับ ก็จะเป็น A บวก 0 H นะครับ ก็จะได้แล้วนะครับ ก็ลองขยับดูครับ ลองขยับดูนะครับ Move นี้นะครับ จะเป็นความสูงนะครับ เป็นความกว้างกับความสูง ความยาวกับความสูงแล้วกัน นะครับโอเค ผมเซตไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมก็ซ่อนเลย ซ่อนเลยก็ได้นะครับ เมื่อเราได้ตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ เราจะเก็บเป็นเครื่องมือเอาไว้ใช้นะครับ เก็บเป็นเครื่องมือไว้ใช้นะครับทำยังไง มาตรงนี้ครับ เมนูตรงนี้ Tool Create New Tool นะครับ ตรงนี้ คลิกหนึ่งครั้งปั๊บ จะให้เลือกว่าเลือกตัวไหนนะครับ เราก็เลือกเอาตรงนี้แหละ เลือกตรงนี้นะครับ เอาตรงนี้นะ เอาแท่งสี่เหลี่ยมตรงนี้ เขาก็จะบอกว่า input เนี่ย เอา input อะไรบ้างนะครับ ก็จะมี input W input H นะครับ แล้วก็ input A A นี่คือเป็นจุดนะครับ W กับ H คือเป็น number นะครับ name ผมก็ให้เป็น bar 1แล้วกัน B A R bar นะครับ bar 1แล้วกัน ก็กด finish เลยนะครับ เราก็ นี่ก็ create เลยนะ create เสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นว่า new tool นะครับ new tool is success หรือเปล่าเมื่อกี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็จะมีเครื่องหมาย ขึ้นมาตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์ขึ้นมาตรงนี้คือ ยังไงครับ เป็นบาร์ของเรานะครับ เครื่องมือของเราที่สร้างขึ้นเมื่อกี้นะครับ โอเคเนาะ นี่เราสร้างได้แล้วนะครับ เราก็ กด delete ได้เลย ขอ delete เลยนะครับ อันดับแรกเราสร้างสี่เหลี่ยมผืนผ้า1รูปได้แล้ว ต่อไป เราจะทำยังไงให้สี่เหลี่ยมผืนผ้านั้นมันเรียงต่อกัน ในแนวระนาบนะครับ ผมก็จะสร้างสไลเดอร์อีกจุดหนึ่ง นะครับ เป็น n แล้วกัน n มีค่าตั้งแต่ 1 ถึง 20 นะครับ เพิ่มขึ้นทีละ 1 โอเค แล้วก็ผมก็สร้างจุดอีกจุดหนึ่ง นะครับ เพื่อเป็นจุดกำเนิดนะครับ จุดเริ่มต้นในการสร้าง ตัวที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่เรียงต่อกันนะครับ มาทางนี้ ใช้คำสั่ง sequence นะครับ sequence นะครับ sequence นี่นะครับ sequence expression value start value end value ตัวนี้นะครับ expression ของเราก็คือ bar 1 b a r 1เป็นเครื่องมือที่เรา สร้างเมื่อกี้นะครับ เป็น w ใช่ไหมครับ เขาก็ต้องการค่าความกว้างความสูง แล้วก็ มีจุดอะไรบ้าง จุด A นะครับ บวกนะครับ มีพารามิเตอร์ J เข้ามานะครับ ลบออก 1 นะครับ ตามด้วย W กับ 0 นะครับ ตัวแปร J นะครับ ที่เราตั้งไว้ เริ่มต้นที่ 1 สิ้นสุดที่ n นะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ กด enter นะครับ เราก็มาลองเลื่อนดูนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ได้แล้วนะครับ เราก็เก็บเป็นเครื่องมืออีกครั้งหนึ่ง ครับ เก็บเป็นเครื่องมือยังไงนะครับ ตรงนี้ new create tool create new tool นะครับ ปึ๊บ เก็บตัวไหนเลยเราก็ไปชี้เอาตัวนี้นะครับ input อะไรบ้างนะครับ สำคัญนะครับ input เราต้องมาไล่ลำดับให้ดูให้ถูกว่า input อะไร number นะครับ ตัวแรกก็คือความกว้างความสูง แล้วก็ จำนวนแท่งสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็จุดที่ให้มันเกิด Name ตัวนี้ผมให้เป็น bar โอเคแล้วกัน โอเคไอคอน ขอแทรกไอคอนนะครับ ไอคอนก็ไปโหลดมาจากเว็บได้นะครับ ไอคอนนี่ไงผมโหลดมาแล้ว นะครับไอคอน โอเค กด finish นะครับเห็นไหมครับไอคอนก็จะมาขึ้นตรงนี้ บราโอเคนะครับ ทีนี้นะครับผมจะสร้างสื่อการสอน นะครับเมื่อได้เครื่องมือแล้วทีนี้ผมจะสร้างสื่อการสอน นะครับการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน ทีนี้ เพิ่มก่อนขยายก่อน ปึ๊บ ทีนี้ผมได้ตัวนี้แล้วนะครับต่อไป ผมจะให้เป็นสีชมพูแล้วกันนะครับ สีชมพู ตารางข้างในออกนะครับ เป็นจุด นี่ก็ต้องเป็นจุดนะครับ จุดกรอบนี้ จุดเหมือนกันนะครับ โอเคทีนี้ผมจะ สร้างตัวส่วน เสร็จแล้วเนาะสร้างตัวเศษทีเนี้ย เศษปึ๊บ เท่าไหร่ดี ผมให้เป็น key มีค่าตั้งแต่1ถึง เท่าไหร่1ถึง15แล้วกัน เพิ่มขึ้นทีละ1นะครับ1ถึง15โอเคทีนี้ผมก็ลองใช้ เครื่องมือดูซิ เขาบอกนะครับ number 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 แล้วก็ point number คลิกตรงนี้แหละ number w โอเค ตัวต่อไป h ตัวต่อไป k จุดแล้วก็มาเลือกจุด A โอเคเรียบร้อย นะครับแล้วก็มาลอง เลื่อนดูสิครับ ประมาณนี้ ต่อไปตัวที่2นะครับ ผมก็จะสร้าง แบบเดิมนี่แหละนะครับตารางแบบนี้ นะครับตัวส่วนสร้างตารางส่วนก่อนนะครับ ก็จะจุดมาวางก่อน จุดมาวางตรงนี้ B นี้ใช้ นะครับ เครื่องมือเดิมนี่แหละ ปึ๊บ W นะครับความกว้าง ความสูง ตัวนี้นะครับเป็น N เพราะว่าเป็นตัวส่วนเนาะเป็น N แล้วก็มาที่จุด B ตกแต่งให้เขาหน่อย สีชมพูเหมือนเดิมนะครับ สีชมพูหน่อย ปึ๊บ เส้นปะ ปึ๊บ เป็นจุด ขอเป็นเส้นปะ ครับเป็นเส้นปะ บางๆหน่อยเส้น เส้นข้างบนก็บางๆหน่อย ครับตกแต่งนะครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านนะครับ ต่อไปผมจะสร้างจุดตรงนี้ จุดตรงนี้นะครับคือจุด A A A บวก W คูณ K นะครับ W คูณ K กับ 0เพราะว่านะครับก็จะเป็นระยะทางจาก A มาเนี่ย ในระนาบนะครับใน แนวนอนนะครับจำนวน 7 หน่วยนะครับโดยความกว้างของแต่ละช่องคือ 0.6 ก็เลยเอามาคูณกันครับได้จุดนี้ออกมา กด Enter นะครับ ทีนี้ผมก็จะสร้าง segment นะครับจาก A มา C แล้วก็ผมสร้างจุด 1 จุดนะครับ จุดนี้นะครับจะเป็น จุดที่อยู่บนส่วนของเส้นตรง BC นะครับเอาไว้ทำอะไรนะครับ ลองดูนะครับเอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวผมจะทำให้ดู นะครับ อ้าวก็ทีนี้ผมก็จะสร้าง ตัวส่วนมาอีกตัวเศษมาอีกนะครับตัวหนึ่ง ให้ชื่อเป็น i แล้วกัน i มีค่าตั้งแต่ 1 ถึง 5 เพิ่มทีละ 1 นะครับเป็น i แล้วแต่นะครับแล้วแต่ คนที่จะชอบนะครับว่าเอาเท่าไหร่ดีนะครับสามารถเปลี่ยนแปลงกันได้นะครับ ทีนี้ผมก็จะใช้เครื่องมือเดิมที่เราสร้างขึ้นนะครับ ปึ๊บ อันแรกเขาชอบอะไรครับ W ต่อไป H ต่อไป I แล้วก็มาจิ้มที่ D เป็นสีก่อนครับขอเป็นสีเป็น สีน้ำเงินนะครับ จะชัดสีน้ำเงิน นะครับ ตัวนี้นะครับ ความตั้งใจของผมก็คือผมจะให้มันอยู่ตรงนี้ก่อน แล้วก็ให้มันเลื่อนเวลากดแสดงวิธีทำให้มันเลื่อนขึ้นมา จากนั้นก็ให้เด็กนับนะครับ โอเคเดี๋ยวขอพิมพ์เทคแป๊บนึงนะครับ พิมพ์เทคก่อน เทค จงหาผลลัพธ์ จงหาคำตอบดีกว่า คำตอบของ text formula นะครับ ตัวนี้นะครับ text formula ตัวแรกเป็น K ไม่ใช่พิมพ์ K นะครับ ให้ไปเลือกตรง GeoGebra ตรงนี้ K ส่วน N N นะครับ N ก็ต้องมาเลือกตรงนี้นะ บวกกับ text formula เหมือนเดิมนะครับ I ก็มาเลือกจากตรงนี้นะครับ ถ้าไม่เลือก เขาจะไม่แสดง เป็นตัวเลขที่เรา กำหนดไว้นะครับ เขาจะเป็นตัวเลขที่เราพิมพ์ลงไปตรงนี้นะครับ ลองดู preview นะครับเนี่ยครับ นะครับ อันไหนไม่ใช้เราก็ซ่อนไว้นะครับ อันนี้ค่อยไปกำหนดต่างหากนะครับ I กับ K K ไหนล่ะ โอเค ทีนี้นะครับ ทีนี้ผมจะสร้างปุ่มนะครับปุ่ม ลองดูตรงนี้ก่อนนะดูแอนิเมชันก่อนว่าเขาเป็นยังไง ตัดแอนิเมชันดีตรงนี้ตรงนี้นะครับจะขยับ ปึ๊บ เห็นว่า มันจะไปข้างหน้าแล้วก็วนกลับไปข้างหน้าแล้วก็วนกลับนะครับ เราสามารถเซตค่าได้เซตจากตัวไหนดูนะครับ setting Algebra ตรงนี้นะครับ เรามาเลือกตรง increasing one ครับตรงนี้ไปข้างหน้าหนึ่งครั้ง นะครับ แล้วก็ลอง ให้เขา ขยับดูสิ เขาก็จะมาหยุดที่จุด C นะครับ ทีนี้นะครับ เพื่อให้ นะครับความสมบูรณ์ เกิดขึ้นนะครับ เราก็จะสร้างปุ่ม นะครับก็ใช้สคริปต์ไม่เยอะนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะสร้างปุ่ม start animation นะครับ start animation D ใช่ไหมครับ อันนี้คือเฉลย เฉลยนะครับ เฉลย กดปุ๊บ D นี้ก็จะเลื่อนมาหาจุด C ต่อไปนะครับ ผมก็จะ สร้างนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือสุ่มโจทย์นะครับ section มันสุ่มโจทย์ สุ่มโจทย์นี้นะครับ ผมก็จะให้สุ่ม K กับ I นะครับ K เท่ากับ random between นะครับ random B ตัวใหญ่นะครับ between ตั้งแต่ 1 ถึง 15 ตัวต่อไป I นะครับ I เท่ากับ random between เหมือนเดิมครับ สุ่มนะครับ สุ่มตัวเลข อันนี้ random between 1 ถึง 5 แล้วกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เมื่อกดปุ๊บ ผมจะให้จุด D มาอยู่จุด B ผมก็ใช้คำสั่ง set value set value db หรือเปล่า นะครับ ลองสุ่มดูสิ สุ่มโจทย์สุ่มโจทย์สุ่มโจทย์ สุ่มโจทย์ เฉลย ปึ๊บ ปึ๊บ สุ่มโจทย์ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามหาภาพการ์ตูนมาใส่ นะครับ ก็ตัวนี้เราไม่ใช้ตัวไหนเราก็ซ่อนนะครับ เว้นไว้ สีนี้ไม่ใช้ก็ ซ่อนไว้ อันนี้ใช้ไหมถ้าไม่ใช้เราก็ซ่อน นะครับห้ามลบนะครับถ้าลบมันจะหายไปหมดเลย นะครับเพราะว่าเป็นจุดกำเนิดของเขา นะครับซ่อนไว้ นะครับอันนี้ก็ซ่อนไว้ นะครับเวลาจะ เอาไปใช้นะครับมันจะไม่โชว์นะครับจะโชว์แต่ตรงนี้ตรงเดียว นะครับเซตไว้เอาไว้ตรงไหนก็ สุ่มโจทย์ เฉลยนะครับ งานเราก็จะมีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับก็แทรกการ์ตูนเข้าไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์ กับทุกท่านนะครับนำไปใช้ งานในการสอนจริงนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะสนุกกับ การใช้โปรแกรม GeoGebra ในการพัฒนาสื่อการสอนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ